โหเกือบมาไม่ทันมาดูเด็กๆเตะบอลกันครับ เป็นฝั่งสีแดง สวัสดีครับเชียร์น้องบ้างอ่ะ วันนี้เชียร์สีฟ้า
เชียร์สีฟ้า
เชียร์สีฟ้าก่อนนะวันนี้นะ โอเคไหม วันนี้เชียร์สีฟ้าก่อนนะสวัสดีครับ นายประตูนายประตูสวัสดีค่ะ
ปีนี้ผมไม่รู้นะไหม
เออ
ปีที่แล้วผมนะ ปีนี้ไม่รู้นะไหมเราบอกให้เอาแม่ไปเลย อะไรนะ อาทานหมดเลย
มาทันพอดีเลย เอานั่งให้เรียบร้อยเร็วสวัสดีครับคุณครูสวัสดีครับ
เป็นนายตู
เอาปีนี้เป็นนายตัวเหรอ ทำไมไม่ลงแข่งอ่ะ
ผมลงอะไรแต่ผมเป็นนายตู
เอาปี อะไรนะ มีค่ะ
เชียร์เสียอะไรคะ สัมภาษณ์หน่อยเชียร์เสียอะไรคะเพื่อนหนูบอกว่าติดตามช่องพี่อยู่
อ๋อ เชียร์สีฟ้าครับ
พี่
ค่ะ
เพื่อนหนูคนนึงเขาบอกว่าติดตามพี่อยู่
อ๋อเอาเลยไปนั่งที่ร่มเลยเดี๋ยวไม่สบาย
ที่ผมเป็นนายตู
โทรมาเข้าเครื่องพี่เมื่อกี้
เชียร์ให้หน่อยค่ะ แล้วว่าอยากแข่งพรุ่งนี้ เฮ้ยเดี๋ยวเราไปเล่นนกดาวก่อนนะ
สวัสดีครับ เอาเด็กๆไปนั่งให้เรียบร้อยเร็ว
เพื่อน
สวัสดีครับครับไปนั่งให้เรียบร้อยเร็วบังกล้องตรงนี้ไป
โอเค เพื่อนของแข่งวันไหน เออนี่คือดีแล้ว
ไปไปสีฟ้าสู้ๆสีฟ้าสู้ๆเย้
เอ็งคืน
อะไรนิสาอะไร
เดี๋ยวแล้วรอบนี้ไม่อยู่สีแดงอ่ะแดมมันอยู่ตรงนี้นะ
ยืนตรงนี้ดีกว่า
สีฟ้าชนะ
เออเอาเชียร์กันเลยเชียร์กันเลยสีฟ้าสู้สู้
สีฟ้าสู้สู้สีฟ้าสู้สู้
สีฟ้าสู้สู้เอาเร็วร้องเพลงเร็ว
เห็นไหมอ่ะ เห็นไหมอ่ะ
เอากรรมการไม่ว่าอะไรทีเล่นไปเลย เย้
ป้าอย่าเล่นสองวันนี้ล่ะ
เอาแก้ไขแก้ไข เชียร์สีฟ้าครับ มาเชียร์เจ้าคุณวันนี้มาเชียร์เจ้าคุณ ต้นข้าวเชียร์สีอะไร สีฟ้า เออ เออสีฟ้าสู้สู้
สีแดง
เย้
สีฟ้าได้เปรียบกันแล้ว
ร้อนร้อนร้อน
เร็วมากจะดูนะสีฟ้าจะตบสีแดงกลับแน่นอน
นั่งนี้ดีกว่า
ครั้งที่แล้วสีแดงตบสีฟ้าไป7-1
เออ ไอรินเปลี่ยนเสื้อเร็ว
สีฟ้า
เอ้ยนิดเดียว เอาเชียร์ดังๆหน่อยเอา
เดวิน นู่นข้านั่งนี้
สวัสดีครับ
ป๊าบิว
ครับลูก
สีฟ้าต้องนำไปเลย
เออกี่ลูกแล้ว3หรือ4 3แล้ว
สีฟ้าลากแล้วสีฟ้าสีฟ้าสีฟ้า
วัยรุ่นบางกัน
ป๊าบิวสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ไอรินต้องไปเต้นไอรินต้องไปเต้นเดี๋ยวสีแดงชนะแน่ ไปเร็วไอรินไปเต้นไป ไปเต้นบนเสาธงเลยไป
สีฟ้าได้ ทำไมเตะออกกันจังเลยสีแดง
เออ
สีแดงเตะออกสนามอันดาใช่ไปกับเจ้าคุณตัวตึงเลย
ตัวตึง
เจ้าคุณไบร์ทเก่งป้าบิว
ครับ
ผมดูคลิปป้าบิวด้วย
เออเข้าไปกดถูกใจด้วยนะ
ดูติดตามทุกช่องเลย
โอเค
ตอนนั้นเจ้าคุณอนุบาล3
ใช่ ไหนอะนักบอลอยู่ไหนนี่
นักบอลอยู่นู่นแล้ว สวัสดีครับ
ต้องยืนเล่นล้างสนาม bye bye หน่อย ไปเข้าไปดูนาที่เขาพิมพ์มาเจ้าคุณก็ได้ เย้
ช่องอะไรหรอ
ป๊าบิว Family ครับ <laughs>
ป้าบิวมาสีแดงเตะออกกันเป็นมานั่งที่ร้อนๆเพื่อความสนุก
ครับ เอาเชียร์เร็วเชียร์เอาหมดเวลาครึ่งแรก
โอ้ย
เอาต่อครึ่งสองแบบต่อเนื่องเลยครับ
บอกแล้ว
เอาเชียร์เร็วสีฟ้าสู้ๆ
สีฟ้า ไปสีฟ้าสู้ๆแดง
สีฟ้าสีฟ้า
แดง ผมเชียร์สีเก่าของผม
ขา ใครไหว้พระเอาไอรินไหว้พระเหรอสวัสดีครับ
ผมเชียร์สีเก่าผม
โอ้อยู่สีแดงเหรอ
เขาทำหน้ามันเชียร์สีฟ้า ใช่ 5-0แล้วยิงสีฟ้าสีเราสีห้าแล้ว สีฟ้าสีแดง สรุปสีฟ้าหรือสีห้า สีฟ้า
อืม
เมื่อกี้เราบอกว่าสีห้าไม่รู้เราพูดผิด โอ้
น้องภูสู้สู้ สู้ไหม
ช่องอะไรมาครับ
ป๊าบิวครับ
อาอยู่กับมันดี เอิญ
เกือบเกือบเกือบ ไอรินมีเสื้อสีฟ้าไหมไปเปลี่ยนเลยไป
บอลขยับมาไหม
เร็วเร็วเร็ว
ไม่เป็นไร กูดำ คุณน่าต้องสีชมพูสีชมพูน่ารักอ่ะ จริงนะอยากดูสีชมพูมากเลยสวย สีสวยมากเลยอ่ะ
อ่า
ตอนแรกมันปกติใช่ไหมแต่ฉันดึง เฮ้ย ไป ตอนแรกมันปกติใช่ไหม บายบาย 7-0เลย
สีฟ้าสู้สู้สีฟ้าสู้สู้
สีแดง
สีฟ้าสู้สู้สีฟ้าสู้สู้
สีฟ้าสีแดงแพ้แน่
<laughs>
สีฟ้า
โอ้
เราไปแข่งต่อแล้วค่ะ จอดรถหลังคาไม่ไปเตะโคตรแรงเสียงไว้ ไม่เป็นไรเพราะว่ามันลงมา เดี๋ยวถ้าเขาแข่งกีฬาสีแล้วสีเหลืองมันเจอสีฟ้าคุณจะเชียร์สีอะไรเหรอครับ
เชียร์สีฟ้าครับ
อ๋อทำไมเชียร์สีฟ้าตลอดเลย
ใช่ครับสีฟ้าตลอดเลยครับ
ทำไมอ่ะ
ลูกชายอยู่ฟ้าแต่ตัวเล็กอะครับ
ไม่เป็นไรไม่เข้าไม่เป็นไรเพราะว่าเราถ้าปีหน้าผมจับได้สีฟ้าโดนไอติม ถ้าไอติมละลายใส่น้ำ
ไม่รู้อ่ะวันจันทร์อีกทีหนึ่งสีเหลืองกับสีแดงหรือเปล่า
ถ้าเหลืองเจอแดงอ่ะ
เหลืองเจอแดงวันจันทร์ลูก ป๊าป๊ามาวันอังคารเนี่ยมาดูเจ้าคุณอีกที
สีฟ้า สีฟ้า สีฟ้านำไปเจ็ดแล้ว
อืม
เดี๋ยวพี่เกมให้ดูนะมาดูเอง
<laughs>
เดี๋ยวป.3เจอนี่มันเป็นเจ็ดสีแดงเหรอแต่สีบ้าน สีแดงเดี๋ยว ตานี่เพิ่ม สีแดง คนมันมีกันเป็น สีฟ้าก็ไม่ค่อยเชียร์แต่ว่าเขาเน้นเล่นอย่างเดียว โอ๊ย เกือบเข้าไอติมแล้วนะ ผมโชคดี สีแดง สีฟ้าหรือสีแดง เชียร์สีฟ้าหรือสีแดงสีฟ้าเย้สีฟ้าเราไปเจ็ดแล้วนะ สีแดง
สีฟ้าสู้สู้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 
7-1แล้ว
สีฟ้าสู้สู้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 
กินแล้วนอนอร่อยจริงๆสีฟ้าทำไมไม่พูดสีฟ้าทำไมไม่พูดแม่เบี้ยวหน้าบุญ แฮนด์บอล เอาอย่างนี้ มีการแฮนด์บอลด้วยแฮนด์บอลก็ใช้มือจับบอลไง อันนี้ใบสามเพราะว่าป.3อันนั้นใบสองแฮนด์บอลกันใบหก แฮนด์บอล ป๊าป๊าบิว
จ๋า
ตีที่สีแดงอนุบาลหนึ่งมีใบอันหนึ่ง
เออ ได้ยิงลูกหนึ่งแล้ว
ใบผู้ชายใบผู้หญิง โลกอกมีใบผู้หญิงสองคน ในห้องเราใบผู้ชายคนหนึ่ง อนุบาลหนึ่ง เคไม่เอา ไม่เป็นฉันไม่ถาม ใช่มีใบผู้หญิงคนเดียว กินเล่นนะ ห้ามกินแล้วนะโดนน้ำลายนะ เออห้ามกินน้ำแข็งข้างหน้านะมันโดนน้ำลายข้างหน้าเหรอ อยากกินน้ำลาย
เอ้ยจบแล้ว
เดี๋ยวถ้าคราวหน้าพี่ป.4ลง